สำหรับงานวันสามเณรอินเตอร์จัดขึ้นณห้องสัมมนา SPD 7 สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาสุธรรม สุรตโน เปรียญธรรม 9 ประโยค ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการสำนักพระปริยัติธรรม และพระอาจารย์ใหญ่โรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์กล่าวเปิดงานและให้โอวาทในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศ ก่อนที่พระอติคุณ ทิตาวโร ด็อกเตอร์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดพระธรรมกาย ฝ่ายวิชาการ จะได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน และรายงานจำนวนสามเณรที่เรียนภาษาต่างประเทศ ในปีการศึกษา 2566 มีจำนวนทั้งสิ้น 234 รูปค่ะ หลังจากนั้นเป็นการแสดงความสามารถทางภาษาของสามเณร โดยมีสามเณรดวิช คำขัด กล่าวสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ และสามเณรปิยะ จิตซื่อ กล่าวสุนทรพจน์เป็นภาษาจีนในหัวข้อ ภาษาและการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลก จากนั้นกัลยาณมิตรจิราภาบุญยบุตร ได้นำกล่าวคำถวายกองทุนการศึกษาภาษาต่างประเทศ ส่วนคณะเจ้าภาพยังได้นำกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมนำเครื่องไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้มอบของที่ระลึกแก่คณาจารย์สอนภาษาต่างประเทศ และมอบประกาศนียบัตร ทุนการศึกษาแก่สามเณรที่มีความประพฤติดี มีผลการเรียนดีเยี่ยม และมอบรางวัลการประกวดต่างๆ ในวันสามเณรอินเตอร์ในปีนี้ค่ะ ซึ่งได้แก่การประกวดสุนทรพจน์2ภาษา การประกวดวาดภาพ การประกวดคัดลายมือ และการประกวดเขียนเรียงความ จากนั้นทุกท่านได้รับชมประมวลภาพการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศของสามเณร ซึ่งทุกรูปตั้งใจศึกษาเล่าเรียนมาตลอดทั้งปี เพื่อประโยชน์ต่อตนเอง และต่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในอนาคต ซึ่งสามเณรคือเหล่ากอของสมณะ ดุจดังผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองสถาพรต่อไปค่ะ
เนื่องจาก เล็งเห็นความสำคัญของภาษาจีนนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษที่ สามเณรได้เรียนในตลอดทั้งปีอะค่ะ แล้วก็เห็นว่าการที่เราได้มาถวายกองทุนสนับสนุนการศึกษาพระและเณรที่ได้เรียนภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษตรงนี้นะคะ ก็คือมีส่วนสำคัญในการที่จะ สามารถ เผยแผ่ธรรมะนะคะไปทั่วโลกนะคะ โดยใช้ภาษาเป็นเครื่องมือในการสื่อสารไปยังบุคคลที่พูดต่างภาษากับเรานะคะ แล้วก็ภาษาเนี่ยถ้าเราพูดภาษาของเขาได้อะค่ะ การที่เราจะเข้าถึงแล้วก็ เข้าใจในวัฒนธรรมเขา แล้วก็รวมถึงการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นอย่างมากเลยนะคะ
我今天参加了供养国际小沙弥日的活动。
รู้สึกว่าวันนี้ก็มีความประทับใจในหลาย ๆ ด้านค่ะ แล้ววันนี้ก็ได้รับชมในงานนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับสามเณรที่ได้ไปอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ได้เรียนภาษา แล้วก็ประสบความสำเร็จในการเรียนภาษาค่ะ แล้วก็มีความหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตอะค่ะจะมีคนจีนจากเมืองจีนเข้ามาเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนากับที่ของวัดนะคะ จากความประทับใจในวันนี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาร่วมงานวันสามเณรอินเตอร์กันเยอะๆในปีหน้านะคะเพื่อที่ว่าสามเณรจะได้มีอุปกรณ์การเรียน แล้วก็หนังสือแล้วก็ความพร้อมในด้านปัจจัยที่จะสนับสนุนโครงการนี้เดินหน้าต่อไปนะคะ วันนี้ก็ได้รับทราบข้อมูลเพิ่มเติมว่าสามเณรเนี่ยมีการเพิ่มชั่วโมงเรียนภาษาต่างประเทศนะคะ จาก 40 ชั่วโมงต่อปีเป็น 100 ชั่วโมงต่อปีนะคะ ก็ การเพิ่มชั่วโมงเรียนนะคะก็คือเป็นการเพิ่มความเข้มข้นของวิชาเรียนก็เจ้าภาพก็มีความคาดหวังว่าสามเณรเนี่ยจะมีประสบความสำเร็จในการเรียนภาษาจีนมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความประทับใจในภาพรวมของกิจกรรมวันนี้นะคะ ตั้งแต่ได้รับเชิญมาเป็นเจ้าภาพนะคะ แล้วก็ได้มาร่วมพิธีถวายกองทุนนะคะ มีความประทับใจค่ะหวังว่าปีหน้าจะได้มาร่วมงานดีๆ แบบนี้อีกนะคะ ก็กิจกรรมในภาพรวมถือว่าจัดได้ดีมากนะคะ